สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนกันต่อนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งอัตราส่วนที่เท่ากันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ก็คือการเพิ่มหรือลดอัตราส่วนนั่นเองนะครับ เช่น ดูตัวและดูตัวอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า มีน้ำต่อแป้งนะครับ เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ สามต่อหนึ่ง ใช่ไหมครับ สามต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ สามต่อหนึ่ง ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะเพิ่มเห็นไหมครับ เขาบอกว่าถ้าเราเพิ่มหรือลดอัตราส่วนนะครับ มันจะต้องเพิ่มในอัตราส่วนที่เท่ากัน หรือลดในอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ เช่นดูรูปที่สองนี้นะครับถ้าเราเพิ่มน้ำขึ้นมาจากสามถ้วยเป็นกี่ถ้วยครับ เป็นหกถ้วยใช่ไหมครับ แสดงว่าอัตราส่วนของแป้งที่ใช้ในการผสมนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ จากหนึ่งถ้วยเป็นสองถ้วยใช่ไหมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ จากสามเป็นหก จากสามเป็นหกนะครับ มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับมันเพิ่มขึ้นโดยการเพิ่มขึ้นไปสองเท่าใช่ไหมครับ คูณสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นในปริมาณของน้ำนะครับ มันเพิ่มขึ้นสองเท่า เพราะฉะนั้นปริมาณของแป้งมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วยนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ดูอันนี้นะครับ ภาพที่สามนี้นะครับ ปริมาณปริมาณของน้ำนะครับ เพิ่มขึ้นจากสามเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้าใช่ไหมครับ เป็นเก้าถ้วยใช่ไหมครับ แล้วทีนี้จากหกใช่ไหมครับ เป็นเก้าถ้วยแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ปริมาณของแป้งเพิ่มขึ้นจาก เพิ่มขึ้นจากอะไรครับ เพิ่มขึ้นจากสองถ้วยเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสามถ้วยนะครับ ทีนี้จากหกถ้วยนะครับ เป็นเก้าถ้วยนะครับ มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ จากหกถ้วยมันมันเป็นเก้าถ้วยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าใช่ไหมครับ คือคูณ หนึ่งจุดห้า หรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า เพราะฉะนั้นปริมาณของแป้งนะครับ ก็ต้องเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าด้วยนั่นเองนะครับ น้องๆคุ้นๆไหมครับ มันเหมือนเรื่องอะไรครับ น้องๆว่ามันเหมือนเรื่องอะไรที่เรียนไป อ่า มันเหมือนเรื่องอะไรครับ ไออัตราส่วนนะครับ มันก็เหมือนเรื่องอะไรนั่นเอง บัญญัติใช่ไหมครับ บัญญัติไตรยางศ์นั่นเองใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีน้ำหกถ้วยนะครับ จะใช้แป้งสองถ้วย ถ้าเขาถามว่า มีน้ำเนี่ย อย่างเนี้ยเขาบอกว่ามีน้ำหกถ้วยนะครับ ใช้แป้งสองถ้วย ถ้ามีน้ำเก้าถ้วยจะใช้แป้งกี่ถ้วยนั่นเองใช่ไหมครับ เราก็เอา เอาตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็หารด้วยตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็เอาเก้า เอาเก้าคูณด้วยสองหารด้วยหกนั่นเอง แล้วก็เอา สามหารหกได้สอง สามหาร เก้าได้สามนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาสองหารสองได้หนึ่ง นั่นเอง สองหารสองได้หนึ่ง เหลือสามคูณหนึ่งเป็น สามนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ มันเหมือนการอะไรนั่นเอง มันเหมือนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยใช่ไหมครับ ไอ้เรื่องอัตราส่วนเนี่ยครับ ใช่แล้วครับ เรื่องอัตราส่วนมันเหมือนเรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง แต่เราตอนที่น้องเรียนสูงๆขึ้นไปน้องจะจะไม่เจอคำว่านี้แล้วบัญญัติไตรยางศ์แล้วน้องจะเจอคำว่าอัตราส่วนแทนแล้วครับ อ่า เราถึงมาต้องเรียนเรื่องอัตราส่วนกันนะครับ โอเค น้องๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าอัตราส่วนที่เท่ากันเป็นยังไง มันมีที่มามาจากอะไร และมันสามารถคำนวณได้อย่างไร อ่ะ โอเคครับ เขาบอกว่าให้หาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ อีกสี่ อีกสี่อัตราส่วนนะครับ ก็คือ เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับ ก็บอก เก้าสิบ ต่อด้วย ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะหาอัตราส่วนที่หนึ่งนะครับ โดยการทำไมครับ อัตราส่วนที่หนึ่งพี่จะทำหาด้วยกันหารด้วย สิบ นั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ อัตราส่วนใหม่ สิบ หาร เก้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เก้า นั่นเอง สิบ หาร ห้า ได้เท่าไหร่ครับ สิบ หาร ห้า ได้ ห้า นั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้ว ข้อที่สองนะครับ เดี๋ยวพี่ข้อที่สองเนี่ย พี่จะลอง หาร ห้า ดูนะครับ หารด้วย ห้า นะครับ อัตราส่วน หาร ห้า เก้าสิบ หาร ห้า ได้เท่าไหร่ครับ สิบแปด นะครับ อัตราส่วนหาร ห้า หาร ห้าสิบ ได้เท่าไหร่ครับ สิบ นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้พี่ยกตัวอย่างดูนะครับ ต่อไป อัตราส่วนที่สามนะครับ พี่จะลองคูณด้วยสองบ้างนะครับ อ่า คูณด้วยสองนะ พี่จะลองคูณด้วยสองมานะครับเก้าสิบคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองต่อเท่าไหร่ครับสองคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อยนะครับอ่าต่อไป ข้ออ่าอัตราส่วนที่สี่นะครับพี่ก็จะคูณด้วย เท่าไหร่ครับคูณด้วยสามนั่นเองนะครับสามคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับสองร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ แล้วก็ สามคูณห้าสิบได้ หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับอัตราส่วนที่เท่ากันทุกข้อเนี่ยอัตราส่วนที่เท่ากันอ่ะ มันเท่ากันหมดเลยนะครับอืมมันเท่ากันหมดเลยคิดยังไงน้องก็จับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเก้าสิบนะครับตัวนี้มันคือเก้าสิบนะครับอัตราส่วนที่เท่ากันนะมันคือเก้าสิบ หารด้วยห้าสิบนะครับได้เท่าไหร่ครับ เอาสิบตัดสิบเอาเก้าหารห้า เก้า หนึ่ง เก้า เหลือเศษสี่นะครับเหลือเศษสี่ แล้วก็ใส่จุดนะครับห้า แปดมันเหลือมันคือ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับอัตราส่วนของมันถ้าจับมาหารกันแล้วมันได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ดูอย่างข้อนี้นะครับเอาเก้าหารห้าเห็นไหมครับมันก็เหมือนกับ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับเก้าหารห้าก็คือได้ หนึ่งจุดแปด ไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นั่นเองแล้วก็ดูข้อนี้นะครับสิบแปดหารสิบนะครับสิบแปด สิบแปดหารสิบเราเรียนเรื่อง การแปลงเศษส่วนมาแล้วครับสิบแปดหารสิบนะครับสิบแปดส่วนสิบนะครับได้เท่าไหร่ครับก็คือ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับเห็นไหมครับได้คำตอบเดียวกันหมดเลยครับมันคืออัตราส่วนที่เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเอาตัวนี้หารนะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนร้อยนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับอันนี้ก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันคำตอบเดียวกันนะครับมันถึงเรียกว่าอัตราส่วนที่ อัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับอ่าไม่ว่าจะอัตราส่วนจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่แต่ว่า คำตอบที่ได้นะครับถ้าจับอัตราส่วนมาหารกันแล้วมันจะได้เท่ากัน ทุกอัตราส่วนเลยครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับน้องๆพอจะเข้าใจแล้วนะครับ อ่ะโอเคเรามาทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับเขาบอกว่าจงหา จำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ดูนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอัตราส่วนห้าต่อเก้าใช่ไหมครับ ห้าต่อเก้านะห้าต่อเก้า ห้าแปลงเป็นแปลงไปเป็นสี่สิบห้านะครับแสดงว่ามันคูณอะไรมันคูณ เก้านั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยอะไรครับตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยเก้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเก้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องห้าต่อเก้าจะเท่ากับสี่สิบห้าต่อด้วย แปดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับอืม อ่ะข้อสองครับ ข้อสองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อด้วยต่อสี่สิบแปดนั่นเองนะครับตัวไหนเขาให้หาตัวหน้าใช่ไหมครับเขาให้หาตัวหน้าคือตัวบนตัวที่เปลี่ยนคือตัวล่างใช่ไหมครับ ตัวล่างเป็นจากสี่สิบแปดไปเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่แสดงว่ามันทำไมลงลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลงครึ่งหนึ่งก็ต้องก็แสดงว่าหารด้วยสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องหารด้วยสองเหมือนกันจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหกสิบนั่นเองน้องๆก็ใส่ไปเลยหกสิบครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนะครับต่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเขาให้หาใช่ไหมครับ ไปเป็นเท่าไหร่ครับแปดสิบเอ็ดไปเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็อันนี้ไปเป็นสิบสองนั่นเองนะครับ แปดสิบเอ็ดไปเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ มันลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลดลงไปเท่าไหร่ ลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลดลงไปสามป่ะหารสามไหม ใช่ไหมครับลดลงไปสามเท่าถูกไหมครับ สามก็คือลองลองน้องก็ลองเอาแปดสิบเอ็ดไปหาร แปดสิบเอ็ดไปหารสามดูนะครับได้ยี่สิบเจ็ดไหมสาม สอง หก นะครับแปดลบหกเหลือสองนะครับตัวนี้ก็เหลือสอง สามคูณเจ็ดได้ยี่อ่าเห็นไหมครับแสดงว่าหารด้วยสามแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องหารด้วยสามเหมือนกัน แล้วอะไรที่หารด้วยสามแล้วเหลือสิบสองครับ อะไรที่หารด้วยสามแล้วเหลือสิบสองครับ สามสิบหกนั่นเองใช่ไหมครับสามสิบหกหารสิบหารด้วยสามเหลือสิบสองนั่นเองถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ ตัวนี้มันหารอยู่นะครับให้ตีย้อนกลับไปตัวนี้ ให้เอาไปคูณ ดูอ่ะเห็นไหมครับให้ตีย้อนกลับไปนะครับ ให้เอาไปคูณดูนะครับตัวนี้หารอยู่ให้ตีย้อนกลับไปให้เอาไปคูณกับตัวนี้ สามคูณยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับได้แปดสิบเอ็ดจริงไหมครับจริงเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสามไปคูณกับตัวนี้ด้วยเหมือนกันสามไปคูณสิบสองได้สามสิบหกจริงไหมครับจริงอ่ะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่อะไรครับ ตัวนี้ต้องใส่อะไรสามสิบหกนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปข้อที่สี่นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับอะไรก็ไม่รู้ต่อด้วยต่อสิบสามนะครับเปลี่ยนแปลงไปเป็นเท่าไหร่ครับสี่เหลี่ยมเปลี่ยนแปลงไปเป็นหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วสิบสามก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับ อ่ะหาข้างล่างก่อนเลยเพราะข้างล่างเรารู้อยู่แล้วครับว่าสิบสามคูณอะไรได้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับคือมันเพิ่มขึ้นอ่ะแสดงว่าต้องดูว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก่อนนะครับสิบสามคูณอะไรได้เก้าสิบเอ็ดครับสิบสามคูณเจ็ดนั่นเองนะครับท่องสูตรคูณไปเลยครับ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสาม สาม สาม เก้า สิบสาม สี่ ห้า สิบสอง สิบสาม ห้า หก สิบห้า สิบสาม หก เจ็ด สิบแปด สิบสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้คูณเจ็ดนะครับ ตัวข้างล่างคูณเจ็ด ตัวข้างบนก็ต้องคูณเจ็ดด้วยเหมือนกัน อะไรคูณเจ็ดแล้วได้ หนึ่งร้อยห้าครับ อะไรคูณเจ็ดแล้วได้หนึ่งร้อยห้า ก็ สิบห้าไงครับ อ่า สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า สิบห้า สี่ หก สิบ สิบห้า ห้า เจ็ด สิบห้า สิบห้า หก เก้า สิบ สิบห้า เจ็ด ร้อยห้า นะครับ ถ้า น้องต้องเช็คนะครับ ลองเช็คดูนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้สลับกับข้อนี้เลยครับตัวนี้คูณกันอยู่ใช่ไหมครับ สลับกับข้อสามเลย ตัวตัวข้อสามมันหารอยู่ ย้อนกลับไปเอาไปคูณใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ คูณอยู่ เวลาคิดย้อนกลับไปนะครับ ให้เอาเจ็ดไปหารเก้าสิบเอ็ดดูนะครับ ได้สิบสามจริงไหม อ่า ถ้าได้จริงนะครับ ก็ต้องลองเอาเจ็ดไปหารกับหนึ่งร้อยห้าดูครับ ว่าได้สิบห้าจริงไหม จริงใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบเท่าไหร่ครับ สิบห้านั่นเองนะครับ อ่า ครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยนะครับ เรื่องอัตราส่วนนะครับ มันคล้ายๆเกี่ยวกับเรื่อง มันก็คล้ายๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นบัญญัติยาง แล้วมันก็เหมือนกับอะไรด้วย มันเหมือนกับเรื่องเศษส่วนนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า มันเหมือนกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ แปลงเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า นะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ จงหาอัตราส่วนที่เท่ากัน อีกสี่อัตราส่วนนั่นเองนะครับ ก็ อย่างข้อนี้ครับ เจ็ดต่อสิบห้านะครับ อัตราส่วนที่หนึ่งพี่ก็จะคูณสองนั่นเองนะครับ คูณสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เจ็ด สอง สิบสี่ต่อสิบห้าต่อ สิบห้าคูณสองได้สามสิบนะครับ แล้วก็คูณสามนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สาม สี่ สิบห้านั่นเองนะครับ ต่อไปคูณด้วย คูณด้วยอะไรครับ พี่ก็จะคูณด้วยสี่นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดต่อเท่าไหร่ครับ สิบห้า สี่ หก สิบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็พี่ขอทำแค่สามอันพอพอดี ที่ไม่พอนะครับ ก็ อันที่สี่น้องก็ลองไปคิดคิดเองดูนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ สี่สิบแปดต่อสิบสอง เพราะฉะนั้นตัวแรกอัตราส่วนแรกพี่จะหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยสิบสองนั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ต่อ หนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับต่อไปพี่จะหารด้วยอะไรครับพี่จะหารด้วยหกบ้างนะครับ หก แปดต่อสองนั่นเองนะครับ ต่อไปพี่จะหารด้วยอะไรบ้างครับ หารด้วยสามนั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สิบ สิบหกครับสิบหกคูณสามได้สี่สิบแปดนะครับก็สิบหกต่อเท่าไหร่ครับต่อสี่นะครับอ่า พี่ก็จะขอแค่หาพี่จะหาแค่สามพอนะครับ ส่วน อัตราส่วนที่สี่น้องลองไปหาดูเองนะครับอ่าต่อไปนะครับข้อที่ สามนะครับพี่ก็จะมีทั้งคูณทั้งหารนะครับข้อนี้ตอนแรกพี่ขอหารสองก่อนนะครับ ได้เท่ากับอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ สี่ต่อเท่าไหร่ครับ สี่ต่อสิบนะครับแล้วก็ อัตราส่วนที่สองพี่ก็จะหารสี่นะครับได้สองต่อเท่าไหร่ครับสองต่อห้าแล้วก็อัตราส่วนที่สามพี่ขอคูณบ้างครับพี่ขอคูณสองนะครับ แปดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับสิบหกต่อเท่าไหร่ครับต่อสี่สิบนั่นเองอ่ะพี่ขอหาแค่ สามอัตราส่วนนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ พี่ขอหารครับหารเท่าไหร่ครับหารหก หกไม่ได้ หารสี่นะครับพี่ขอหารสี่นะครับเท่ากับยี่สิบต่อ ยี่สิบต่อเก้านั่นเองนะครับต่อไปพี่ขอหารสองบ้างครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสี่สิบต่อเท่าไหร่ครับต่อสิบแปดนั่นเองครับแล้วก็ที่สามพี่ขอคูณอะไรบ้างครับ คูณสองนั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบต่อเท่าไหร่ครับต่อเจ็ดสิบสองนั่นเองนะครับอ่า คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบ คำตอบนะครับ แต่ละคน ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ ถ้าเขาถามถ้าโจทย์มาแบบนี้นะครับคำตอบแต่ละคนจะต้องไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ครับต่างคนต่างคิดนะครับอาจจะมีซ้ำกันบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสี่ข้อนี้แล้วซ้ำกันหมดทุกข้อเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับแสดงว่าน้องลอกแล้วนะครับ นะครับถ้าสี่ข้อนะครับคำตอบเหมือนกันทุกข้อเลยนะครับ แสดงว่าน้องลอกกันมาแล้วนะครับอ่า ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดีห้ามลอกนะครับห้ามลอกนะครับต่างคนต่างคิดนะครับ เราก็คิดได้ครับเพื่อนก็คิดได้ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้นั่นเองนะครับ อืมโอเคครับ อ่ะลองทำโจทย์ ลองทำแบบเป็นข้อสอบดูบ้างนะครับเขาบอกว่าจงเลือกคำตอบนะครับอัตราส่วน นะครับข้อหนึ่งนะครับอัตราส่วนในข้อใดเท่ากับเก้าต่อยี่สิบสี่นะครับ ข้อหนึ่ง ดูข้อหนึ่งนะครับเก้า ดูเออไม่ใช่ข้อหนึ่งดูข้อกอไก่จากเก้าไปเป็นยี่สิบเจ็ดมันคูณอะไรครับมันคูณสามนั่นเองใช่ไหมครับ แสดงว่ายี่สิบสี่ก็ต้องคูณด้วยทำยี่สิบสี่ก็ต้องคูณด้วยทำไมครับยี่สิบสี่คูณด้วยสามนั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเจ็ดสิบสองอ่าแต่นี้มันบอกเท่าไหร่ครับต่อตอบสี่สิบแปดใช่ไหมครับแสดงว่าอันนี้ผิดนั่นเองนะครับแสดงว่าข้อกอไก่ใช่ไหมครับไม่ใช่นั่นเองนะครับอ่าต่อไปข้อขอไข่ครับ เก้านะครับสิบ เพิ่มขึ้นไปเป็นสิบแปดแสดงว่าคูณสองนั่นเองนะครับแสดงว่ายี่สิบสี่นะครับก็ต้องคูณสองด้วยเหมือนกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้สี่สิบแปดแต่ว่าเอ๊ะมันได้สามสิบสามครับ มันใช่ไหมครับมันไม่ใช่นั่นเองนะครับอ่าต่อไปดูข้อคอควายครับเก้าจากเก้าเหลือสามนะครับ แสดงว่ามันทำไมครับมันหารสามนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วยี่สิบสี่นะครับก็ต้องทำไมด้วยครับหารสามด้วยเหมือนกันนะครับได้เท่าไหร่ได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับแปดนั่นเองแต่อันนี้ตอบสิบแปดนะครับแสดงว่าไม่ใช่นะครับอ่าเจอแล้ว หารสามนะครับเก้าหารสามเหลือสามใช่ไหมครับเห็นไหมครับยี่สิบสี่ก็ต้องหารสามด้วยเหลือแปดเพราะฉะนั้น ข้อนี้ถูกใช่ไหมครับตอบข้ออะไรครับตอบข้ององูนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเป็นข้อสอบมาน้องก็ต้องทำได้นะครับพี่นะอยากสอน ตอนนี้พี่กำลังสอนน้องเรื่อง เป็น part เนื้อหากับแบบฝึกหัดอยู่พี่อยากจะสอนเรื่องไอ้นี่แล้วแหละอยากสอนเรื่องน้องทำข้อสอบแล้วแหละพี่มีข้อสอบ ให้น้องฝึกทำเยอะมากเลยทั้งข้อสอบ O-NET นะครับทั้งข้อสอบสอบเข้าม หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อสอบแข่งขันด้วยนะครับข้อสอบแข่งขัน ทั้งสสวททั้งสพทนะครับทั้งข้อสอบสมาคมนะครับมีข้อสอบ gifted ด้วยนะครับ อ่าข้อสอบ gifted นี่ยากนะครับอ่าพี่อยากจะสอนข้อสอบจะแย่อยู่แล้วนะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรพี่ขอสอน น้องเรื่องเนื้อหาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปสอนน้องทำข้อสอบอีกทีหนึ่งอ่ะข้อต่อไปกันเลยนะครับข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่าอัตราส่วนในข้อใดไม่เท่ากับนะครับ ดูนะครับเขาบอกว่าไม่เท่ากับนะครับ ไม่เท่ากับแสดงว่า ต้องมีข้อหนึ่งข้อใดข้อหนึ่งผิดนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า ดูนะครับข้อกอไก่ดูข้อกอไก่ก่อนนะครับ จากแปดสิบสี่ใช่ไหมครับแปดสิบสี่มันคูณสองใช่ไหมครับได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสี่สิบแปดนะครับก็ต้องคูณสองด้วยเหมือนกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเก้าสิบหกอ่าใช่ไหมครับใช่แสดงว่าข้อนี้ ผิดนะครับเขาบอกเขาถามว่าเขาถามข้อที่ผิดนะครับแสดงว่าข้อที่ถูกใช่คำตอบไหมครับข้อที่ถูกไม่ใช่คำตอบนั่นเองนะครับ อ่าข้อที่ถูกไม่ใช่คำตอบนะอ่าแสดงว่าข้อกอไก่ไม่ใช่คำตอบนะครับข้อถามข้อใดไม่เท่ากับ อ่าต่อไปสี่สิบแปดนะครับ อ่าไม่ใช่สี่สิบแปดตัวทีครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ หาอ่าแปลงไปเป็นยี่สิบแปดนะครับ โดยการทำไมครับโดยการหารสามนั่นเองนะครับสามหารแปดสิบสี่ได้ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับสาม สอง หก สาม แปด ยี่สิบสี่อ่าถูกเพราะฉะนั้นสี่สิบแปดก็ต้องหาร หารอะไรเหมือนกันด้วยครับหารสามเหมือนกันได้เท่าไหร่ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปดอ้าว นี่ไงเจอแล้ว สิบหกนะครับกับสิบสองไม่เท่ากันนะครับ ที่ถูกคือเท่าไหร่ครับสิบหกนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรเลยครับ ตอบข้อขอไข่นะครับอ่าเห็นไหมครับตอบแล้ว จริงถ้าเกิดว่าตอนที่น้องทำข้อสอบนะครับ ถ้าน้องกาขอไข่แล้วคอควายกับงองูน้องต้องไปคิดไหมครับไม่ต้องคิดแล้วนะครับ แต่พี่จะคิดให้ดูว่ามันได้เท่ากันจริงนะครับอ่าแต่พี่จะคิดให้ดูนะครับ แปดสิบสี่นะครับ แปลงไปแปดสิบสี่นะครับ ลดเหลือยี่สิบเอ็ดแสดงว่าหารเท่าไหร่ครับหารสี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสี่สิบแปดนะครับก็ต้องหารด้วยสี่เหมือนกันนั่นเองเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบสองอ่าเห็นไหมครับสิบสองต่อยี่สิบเอ็ดนะครับตรงกันเลยนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับแปดสิบสี่นะครับเหลือสิบสี่นะครับ แปดสิบสี่เหลือสิบสี่นะครับ แปดสิบสี่เหลือสิบสี่นะครับลดลงไปเท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่เหลือสิบสี่ลดลงไปเท่าไหร่ครับ ก็เอาสิบสี่คูณอะไรได้แปดสิบสี่นะครับสิบสี่คูณหกนั่นเองใช่ไหมครับ อ่าสิบสี่คูณหกแสดงว่าตัวนี้แปดสิบสี่หารหกก็ต้องเหลือสิบสี่นั่นเองครับหก หนึ่ง หก หก สี่ ยี่สิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวสี่สิบแปดนะครับก็ต้องหารหกด้วยเหมือนกันได้แปดนั่นเองเห็นไหมครับสิบสี่ต่อแปดถูกถูกนะครับเป็นข้อนี้ข้อเดียวผิดข้อขอไข่จึงเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ อัตราส่วนใดที่ไม่เท่ากับอัตราส่วนในข้ออื่นแสดงว่า มันมีตัวที่แปลกประหลาดกับเพื่อนนั่นเองนะครับเอากอไก่ไปเทียบเลยครับกับข้ออื่นนะครับ สิบห้าต่อสิบเอ็ดไปเทียบกับขอไข่นะครับ มันห้าไปเป็นสิบห้าแสดงว่ามันคูณอะไรครับคูณสามนั่นเองนะครับห้าไปคูณสามได้สิบห้านะครับถูกห้าไปคูณสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดไปคูณสามได้สาม สามแสดงว่ากอไก่กับขอไข่อัตราส่วนเท่ากันนะครับอ่าเราได้แนวคิดแล้วทีนี้ เราลองดูเอากอไก่ไปเทียบกับคอควายดูครับ มันคูณอะไรครับ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้า ห้าคูณเก้าใช่ไหมครับ ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้าแล้วเก้าคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ครับเก สิบเก้า อ้าว ได้ แปดสิบแปด นี่ ตรงไหมครับ ไม่ตรง มันต้องได้ เก้าสิบเก้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราวงไว้ก่อนว่าตัวนี้ไม่เท่ากับตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์ดูข้ององูนะครับ ข้ององูนะครับ จาก ห้า ไปเป็น หกสิบ มันคูณอะไรครับ คูณ สิบสอง นั่นเองใช่ไหมครับ สิบสอง คูณ ห้า ได้ หกสิบ เพราะฉะนั้น สิบสอง คูณ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ้าว ตรงไหม ตรงไหมครับ ตรง เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้ออะไรครับ ข้อคอควายนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะ จบไปแล้วครับ อัตราส่วนที่เท่ากัน ก็อัตราส่วนที่เท่ากัน ก็จะบอกว่ามันคือบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหม ใช่นะครับ หรือมันคือการเอาเศษส่วนมาหารกันเป็นเศษส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ หารด้วย ห้าสิบ ได้อัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อแปด ถามว่าใช่ไหมครับ ก็ใช่อีกนั่นเองนะครับ อืม เห็นไหมครับ มันก็เกี่ยวเรื่อง เกี่ยว เกี่ยวเนื่องกันนะครับ แต่ละเรื่องนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับ สำหรับเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะ มันก็จะมี เดี๋ยวน้องก็จะไปเรียนเพิ่ม เรียนอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ในชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้อีกในระดับมัธยมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นพื้นฐานนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นการ อ่า จะเป็นเรื่องมาตราส่วนนะครับ อ่า คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นเรื่องมาตราส่วนนั่นเองนะครับ มาตราส่วนคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ